รออยู่นั่นแหละ
เช้าวันที่เท่าใดก่อนนี่ วันหยังก็ วันที่หยังก่อนนี่ วันอีหยังก็วันพุธ วันพุธ ขอถ่ายรูปให้ก็บ่ได้ถ่าย ยายแม่นเขาเปลี่ยนไปติหรือจั่งใดลูกข้อยน่ะ เออ
You want a picture taken?
ยายถ่ายคลิป ยายถ่ายคลิป ยายถ่ายคลิปเอา เออ พ่อก็เป็นบ้า เห็นแมวสิไปแล่นไปเอานั่นมาถ่าย เออ แม่ถ่ายคลิปเอาบัดนี้นะ อันมันเปลี่ยนไป เด็กน้อยหยังมันเป็นหยัง ตะกี้น่ะยายขอถ่ายรูป มันให้ถ่ายอยู่
Here, I saved the spider this week. Want to let him go?
เออ บัดนี้เลยเล่นไลน์ถ่ายคลิปเอาบัดนี้ ไลน์ถ่ายคลิปเอา ว่างั้นแม่ว่ามาให้ยายถ่ายแด่ มันก็บ่ให้ถ่าย อยากเข้าบ่อีนั่น <laughs> บ่ได้ถ่าย เออ พอลงมาส่ง ใกล้สิฮอดแล้วไปล่ะนาง ใกล้สิฮอดเวลารถมาไป แม่สิถ่ายเอารถมาพุ้นล่ะ เออ
Oh, here.
ไม่ ยายอันนั้น ยายถ่ายคลิปเลย เออ ยายถ่ายคลิป ยายถ่ายคลิป ไม่เป็นไร ยายถ่ายคลิป ถ่ายเอารถ ถ่ายเอารถโรงเรียนมาก่อน ยายเฮ็ดให้ ยายว่าอันอีอันนี้นะ มันใหญ่มาแล้วมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปจั่งใดบัดนี้ มันเปลี่ยนบ่ให้เฮาถ่ายรูปถ่ายภาพ เสื้อหยัง เอ้า เสื้อผืนนี้ติ ปลายฟ้าคือพอดีแท้ ปลายฟ้าน่ะ เออ เบิ่งแม่สิสาดไปเอาเธอนำ เนี่ยกลับมาส่งมื้อนี้หั่น อันนั้นอยู่ มื้อนี้หั่นเย็นอยู่ โอ้ มื้อนี้หั่นอากาศดีเนี่ย ยายก็เลยนุ่งอันนี้อยู่ บ่ได้นุ่งเสื้อแขนยาวดอก นุ่งเสื้อแขนสั้น เออ นุ่งเสื้อแขนสั้นมื้อนี้นะ ใครอยู่หลานอันว่านุ่งเสื้อสวยมาให้ยายถ่ายรูปให้แด่ มันบ่ให้ถ่าย เออ เนี่ยรถมาแล้ว บางยายจะ
What? Can't see you.
บายลูกเอ้ย เพิ่นเป็นตาซังหลาย อีอันนี้ใหญ่ขึ้นมาน่ะ เป็นตาซังหลาย สำบาย เมืองนี่ไปฮอด รถฟรีไปฮอดอัน ม.2 รถฟรีน่ะ นักเรียนนักลอกน่ะ ไปฮอด ม.2 บ่ได้เสียหยัง บ่ได้เสียเงินเสียทองหยัง แต่มันสำบายเมียงอันนี้ บ่ได้เสียเงินจักบาท ค่ารถค่าลานั่นนี่โน่น นะ อากาศดีมื้อนี้นะ อากาศดี ยายเลย เห็นหลานแต่งตัวสวย แต่งตัวสวย ยายว่าขอถ่ายรูปแด่ มันหั้นบ่ให้ถ่าย บัดนี้ยายคิดพ้อ เออ ถ่ายคลิปซั่นดอก เออ ถ่ายคลิปไว้ก่อนซั่นดอก ยายว่า พอดี มันเป็นหยังเขาเป็นจั่งซั้น เด็กน้อย ใหญ่ขึ้นมามันโลดเปลี่ยนไป มันคืออีซาร่า มันคือพี่ซาร่า แต่กี้มันบ่เป็นมา ยายถ่ายรูปถ่ายภาพมันให้เฮ็ดแต่น้อยๆ เดี๋ยวนี้ใหญ่ขึ้นมามันเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเลย ปลายฟ้าน่ะ มื้อนี้อัน 2 โมงครึ่ง 2 โมงครึ่ง ยายลุกแต่เช้า มื้อนี้อาบน้ำแล้ว แต่งตัวแล้ว ซุมื้อ 3 โมง 4 โมงยังทันได้ออกมาจากบ่อนเทื่อ นอนเล่นฟังข่าวฟังเล่นอยู่หั่นล่ะ มื้อนี้อาบน้ำอาบในแล้ว อาบน้ำอาบในแล้วแล้วก็เลย แต่งตัวออกมาแล้ว แต่งตัวออกมา อากาศก็ดี บักแข้งก็กำลังโป่ง บ้านเมืองเอ้ย บักแข้ง บักแข้งยายงามแล้ว สิได้กินหมากบ่ บักแข้งก็ได้ นี่ล่ะ แดดมื้อนี้ไคอยู่ แดดแอมแซม แดดแอมแซม หองก็แก้เสื้อ หองก็ได้แก้เสื้ออันแขนยาวมื้อนี้ล่ะ สต็อปกันเด้อเพื่อนๆ สต็อป